ジャムチェルカヒップホッププラネット。ジャムチェルカヒップホッププラネット。
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเราก็จะมา cover นะคะเพลง ฉันไม่มีนะคะ ตามปกคลิปเลยนะคะ ก็เราจะไม่มีดนตรีนะคะ เพราะว่าเรา เราไม่ได้เอากล้องมาเนาะ แล้วทีนี้เราใช้โทรศัพท์ถ่าย ไม่มีอะไรดูนะเพลง เข้าใจนะคะ ก็ถ้าอยู่ที่กรุงเทพนะคะ อยู่ที่แม่สอดนะคะ ก็จะดูในคอมนะคะ แต่ทีนี้มันอยู่อยู่กรุงเทพนะคะ ก็เลยไม่ได้เอาคอมมา เสียงอาจจะไม่เพราะ เพี้ยนยังไงก็ต้องขออภัยนะคะ เราไปดูกันเลย ก็ลืมบอกไปนะคะ ใครที่อยากให้ร้องเพลงอะไรก็ขอมาได้นะ ไป คราวนี้ไปจริงๆแล้ว บ๊ายบาย ไปดูร้องเพลงกัน เธอคนดี ฉันขอเวลาเธอสักหน่อย ก่อนที่เราจะไปต่อด้วยกัน เธอคนดี ให้ฉันได้พูดอะไรสักอย่าง ใช้เวลาแค่ไม่นาน โอ้ ถ้าถามว่าฉันรักเธอไหม ตอบเลยตรงนี้รักจนหมดใจ เพียงแต่ยังไม่แน่ใจ ในบางอย่าง จึงอยากจะถามเธอ ทำไมมีชุดวิวาให้เธอได้ใส่ ไม่มีแหวนวงใดให้เธอได้สวม ไม่มีงานเลี้ยง ไม่มีตัดเค้ก ไม่มีสินสอดแพงๆให้เธอ ไม่มีการ์ดอวยพรใดๆสักใบ ไม่มีเลิกยามดีให้เธอ ได้รู้กำหนด แล้วเธอจะรักไหมยังจะรักฉันไหมความรักจนๆของคนคนหนึ่ง ซึ่งมันไม่มีอะไรจริงๆนอกจากเธอ ถ้าถามว่าฉันรักเธอไหม ตอบเลยตรงนี้รักจนหมดใจ เพียงแต่ยังไม่แน่ใจ ในบางอย่าง จึงอยากจะถามเธอ ทำไมมีชุดวิวาให้เธอได้ใส่ ไม่มีแหวนวงใดให้เธอได้สวม ไม่มีงานเลี้ยง ไม่มีตัดเค้ก ไม่มีสินสอดแพงๆให้เธอ ไม่มีการ์ดอวยพรใดๆสักใบ ไม่มีฤกษ์ยามดีให้เธอได้รู้กำหนด แล้วเธอจะรักไหม ยังจะรักฉันไหม ความรักจนๆของคนคนหนึ่ง ซึ่งมันไม่มีอะไรจริงๆนอกจากเธอ ไปแล้วนะคะ ก็ถ้าเพราะหรือไม่เพราะยังไงก็คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยนะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเราก็จะมา cover นะคะเพลง ฉันไม่มีนะคะ ตามปกคลิปเลยนะคะ ก็เราจะไม่มีดนตรีนะคะ เพราะว่าเรา เราไม่ได้เอากล้องมาเนาะ แล้วทีนี้เราใช้โทรศัพท์ถ่าย ไม่มีอะไรโดนนะเพลง เข้าใจนะคะ ก็ถ้าอยู่ที่กรุงเทพนะคะ อยู่ที่แม่สอดนะคะ ก็จะดูในคอมนะคะ แต่ทีนี้มันอยู่อยู่กรุงเทพนะคะ ก็เลยไม่ได้เอาคอมมา เสียงอาจจะไม่เพราะ เพี้ยนยังไงก็ต้องขออภัยนะคะ เราไปดูกันเลย ก็ลืมบอกไปนะคะ ใครที่อยากให้ร้องเพลงอะไรก็ขอมาได้นะ ไป คราวนี้ไปจริงๆแล้ว บ๊ายบาย ไปดูร้องเพลงกัน เธอคนดี ฉันขอเวลาเธอสักหน่อย ก่อนที่เราจะไปต่อด้วยกัน เธอคนดี ให้ฉันได้พูดอะไรสักอย่าง ใช้เวลาแค่ไม่นาน โอ้ ถ้าถามว่าฉันรักเธอไหม ตอบเลยตรงนี้รักจนหมดใจ เพียงแต่ยังไม่แน่ใจ ในบางอย่าง จึงอยากจะถามเธอ ทำไมมีชุดวิวาให้เธอได้ใส่ ไม่มีแหวนวงใดให้เธอได้สวม ไม่มีงานเลี้ยง ไม่มีตัดเค้ก ไม่มีสินสอดแพงๆให้เธอ ไม่มีการ์ดอวยพรใดๆสักใบ ไม่มีฤกษ์ยามดีให้เธอได้รู้กำหนด แล้วเธอจะรักไหม ยังจะรักฉันไหม ความรักจนๆของคนคนหนึ่ง ซึ่งมันไม่มีอะไรจริงๆนอกจากเธอ ถ้าถามว่าฉันรักเธอไหม ตอบเลยตรงนี้รักจนหมดใจ เพียงแต่ยังไม่แน่ใจ ในบางอย่าง จึงอยากจะถามเธอ ทำไมมีชุดวิวาให้เธอได้ใส่ ไม่มีแหวนวงใดให้เธอได้สวม ไม่มีงานเลี้ยง ไม่มีตัดเค้ก ไม่มีสินสอดแพงๆให้เธอ ไม่มีการ์ดอวยพรใดๆสักใบ ไม่มีฤกษ์ยามดีให้เธอได้รู้กำหนด แล้วเธอจะรักไหม ยังจะรักฉันไหม ความรักจนๆของคนคนหนึ่ง ซึ่งมันไม่มีอะไรจริงๆนอกจากเธอ ไปแล้วนะคะ ก็ถ้าเพราะหรือไม่เพราะยังไงก็คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยนะ